อุลตร้าแมนไกย่า อุลตร้าแมนไกย่าตอนดาวแห่งชีวิต
ฟูจิมิยะ
ของที่ฉันขอนาย
เอามาแล้ว แผนปรับปรุงสภาพแวดล้อมแล้วก็พัสโซที่ดรอินาโมริออกแบบไว้นี่ไง ฟูจิมิยะ เราลองใช้พัสโซติดต่อกับสัตว์ประหลาดดูอีกทีดีหรือเปล่าล่ะ สัตว์ประหลาดพวกนั้นมันอาละวาดเพื่อปกป้องชีวิตของมันเท่านั้นเองและถ้าหากว่า ถ้าหากพวกเราติดต่อกับพวกมันได้แล้วก็
ไม่ได้ผลแล้วนะ พัสโซน่ะไม่ใช่เครื่องแปลภาษามันใช้สำหรับควบคุมสัตว์ประหลาดเท่านั้นเอง
แต่ว่าอย่างน้อยๆ ถ้าเราหาวิธีที่จะหลีกเลี่ยง การต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่อยู่บนโลกนี้ได้
หลังจากที่การโจมตีครั้งก่อนล้มเหลวนะครับเราจำเป็นต้องหาอาวุธที่มันร้ายแรงกว่านี้เพื่อสู้กับสัตว์ประหลาด
แต่ว่าการใช้อาวุธนั่นนะ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน ตลอดจนรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย สิ่งที่อาศัยอยู่บนดาวดวงนี้ไม่ได้มีแค่มนุษย์เท่านั้น
แต่โลกนี้ก็เป็นที่อยู่ของเรานะครับ ไม่ว่าคนที่จะมารุกรานนั่นนะ มันจะเป็นใครก็ตาม เราก็ต้องไล่มันไป
ขอโทษนะคะ ช่วยเก็บให้หน่อยเถอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าเกิดหายไปแล้วก็แย่เลยล่ะ ฉันเผลอใจลอยไปหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ เอ๊ะนั่นคือเอ่อ
อ๋อ อันนี้เรียกว่าลาบันนะคะ เอาไว้ใช้ดูห่วงจุ้ยค่ะ
ฮวงจุ้ยเหรอ
ฉันชื่อคุโรตะเมงุมิค่ะ
อ๋อ ผมฮิรางิฮิโรยุกิจากหน่วยการครับ
หน่วยกาดเหรอคะ
ดีใจจังเลยที่พี่หายดีแล้ว
อาเซโกะ
หืม
บนท้องฟ้าเนี่ยนะ เขาว่ามีนางฟ้า และคนที่ได้เห็น มักจะไม่กลับมาที่โลกอีก แต่ว่าคนพวกนั้นน่ะ อยากจะเห็นมันถึงได้บินขึ้นฟ้า
พี่คะ
คุณคุโรตะครับ ถ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยทำให้คุณต้องสูญเสียคนสำคัญไป คุณจะทำไงครับ
ฉันก็อาจจะแค้นมันนะคะ แต่ว่าความแค้นก็มีแต่จะสร้างความแค้นขึ้นมาอีกเรื่อยๆ
ก็เพราะความแค้นนี่แหละครับ ทำให้ตัดสินใจผิดๆไป แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ต่อสู้เพื่อจะแก้แค้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้น เพื่ออะไรล่ะคะ
เพื่อปกป้อง สิ่งสำคัญของผม
คนที่รักการต่อสู้น่ะ อาจจะลืมสิ่งสำคัญของตัวเองไปก็เป็นได้เหมือนกัน ห้ามไปรักคนแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะ อาซึโกะ มันจะมีแต่ช้ำใจ แต่ว่าพี่น่ะ คิดว่าจะลอง รักดูอีกสักครั้งหนึ่ง
พี่คะ
ไม่โกรธพี่ใช่ไหมะ
ฮิรางิเคยพูดเอาไว้ มนุษย์ที่อยู่ข้างบนไม่มีทางเข้าใจความเจ็บปวดของคนที่อยู่ข้างล่างได้หรอกนะ
พอได้หยุดทำอะไรที่ซ้ำๆซากๆเราก็จะระลึกได้ ถึงสิ่งที่เราลืมมันไป
อืม แม่ วิวสวยจริงๆเลยนะ ฉันอยากให้เด็กๆได้เห็นความสวยงามนี้ไปอีกเป็นพันๆปี ท้องฟ้าที่งดงามเหมือนตอนนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
วอร์มพอปรากฏตัวค่ะ จานบินกำลังใกล้เข้ามาด้วยความเร็วสูง จะชนทีมไลท์นิ่งอยู่แล้วล่ะค่ะ
ฮะ อุลตร้าแมน
ตำแหน่งของสัตว์ประหลาดที่จุด สี่หนึ่งเจ็ด เอ็ม สี่ ค่ะ
ตรงนั้นมีฐานหน่วยการนานาชาติ รีบกันให้พวกเขารู้
รับทราบ
มันจะเล่นงานที่นี่ อุลตร้าแมนสีฟ้า
เฮ้ยสวน รู้จักข้าซะแล้วนกปลอดหัวจุดแดง นี่ แปะ
โอ้ยพลังหมดแล้ว
ฟอรัมของกาดถูกมาทำลายแล้วค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ถึงฟอรัมที่ถูกทำลายไปจะเป็นเพียงศูนย์ประชุมก็จริง แต่ว่าใต้ดินน่ะ เป็นสถานที่ค้นคว้าอาวุธสำคัญอยู่
สัตว์ประหลาดก็เลยโจมตีที่นั่น
สัตว์ประหลาดตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นๆมันมีความรู้และรู้ข้อมูลของเราเป็นอย่างดี ไม่แน่ว่ามันอาจจะทำลายส่วนอื่นต่อไปก็ได้ มันเริ่มโจมตีเราแบบทั้งซึ่งหน้าแล้วสิตอนนี้
ไม่เจอกันนานเลยนะฟูจิมิยะฮิโรยะ ฮิรางิ ขอพลังของนาย ให้ฉันยืมหน่อยเถอะ ว่าอะไรนะ อืม ถ่ายได้เลย
อ่ะตกลงครับ
ตามที่โฆษกของหน่วยการ์ดได้ออกมาประกาศว่าฟอรัมของการ์ดถูกทำลายเสียหายเพราะสัตว์ประหลาดเป็นต้นเหตุ
โถ่เอ้ยมีคนเดินมาน่ะดูโอ้
ขณะนี้ยังไม่มีรายงาน
อ๋อ
เฮ้ยเมกุมิจัง
คุณแมงมิจัง
สวยขึ้นเยอะ
ไม่ได้พบกันซะนานนะคะ
สวัสดีครับสบายดีเหรอครับฮะ
วินมือเดี๋ยวก่อน
ที่หลีจริง
มารบกวนการทำงานหรือเปล่าคะคุณทบตะ
อ๋อเปล่าครับไม่เป็นไรครับมาอีกก็ได้ฮะชอบอะ
ฉันทำข้าวกล่องมาให้นะคะ
โอ้แหมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
ยุ่งจริงๆ
ฟูจิมิยะ ฟูจิมิยะ
คุณทบตะชอบแซนด์วิชไข่ใช่ไหมคะ
ฮะผมก็ชอบเหมือนกันแหละครับแหมชอบมากเลยฮะ
เออเออคือ
ขอนะ
มีเบิง
กำลังกินอยู่ครับ
นิสัยเสียอย่างนี้แหละครับอย่าไปถือเลยครับ
อ้าวนะ
เออผมอยากทราบว่าผู้ชายที่ชื่อฮิรังินะเป็นคนที่ยิงกระสุนมิสไซล์ทำลายใต้โลกอย่างนั้นใช่หรือเปล่าครับ
ที่จริงแล้วเน่ะเขาเป็นคนดีนะคะ เขาแค่อยากจะปกป้องสิ่งที่เขารัก ที่เขาทำไปก็ด้วยความปรารถนาดี แต่ว่าเขามองโลกแคบไปนะคะ
อ๋อ
มนุษย์เราก็คิดแต่เรื่องของมนุษย์ล่ะครับมันก็ธรรมดาอยู่แล้วนี่ครับจริงไหมฮะ
อืมอืมอืม
อร่อยโอ้โหเยอะ
เออฉันเคย
เจริญอาหาร
เออขึ้นไปบนท้องฟ้ากับอุลตร้าแมนสีฟ้าด้วยนะคะจริงๆ
เมื่อไหร่อ่ะ
ตอนนั้นน่ะ
อ่าเชิญ
ฉันได้ดูพื้นโลกจากบนท้องฟ้านะคะ ทำให้ฉันรู้สึกว่า ท้องทะเลมีสิ่ง มีชีวิตนะคะอยู่ตั้งมากมาย
อืม อืม คุยไปเลยครับคุยไปผมจะกินนะ อร่อยจริง
ไม่เป็นไรไปครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ
มีอะไรก็กินได้นะฮะ ผมกินก่อน
เรดาร์ตรวจพบบางอย่างบนท้องฟ้าค่ะ
จีโอ Satellite เบอร์สามเหรอ
โอ้ยที่นั่นกำลังค้นคว้าหัวกระสุนพลังสูงอยู่ ถ้าถูกทำลายต้องแย่แน่ๆเลย
ทีมไลนิ่งทีมเฮอร์คิวลิสปฏิบัติการได้
รับทราบ หัวหน้าโยเนดะ นำสติงเกอร์ลงได้ รับทราบ อ้าวแน่เป็นลางสังหรณ์เห็นส้มหล่นคุณธรรมตะสัตว์ประหลาดโผล่มานะครับ
ไปถ่ายสิเร็ว
ครับ
ไปเถอะนะคะ
อ่าผมช่วยครับตอนนี้ผมช่วยครับผมชอบครับ
ไปค่ะ
ลงมือโจมตีได้
Fighter Two รับทราบ
Fighter Three รับทราบ
ใต้ดินบริเวณ เจ็ดสี่เก้า บี หนึ่ง มีการเคลื่อนตัวเร็วมากค่ะ
ฟูจิมิยะ ร่วมมือกับฉันจัดการเจ้านั่นเถอะ เสียใจด้วยครับ ผมเพิ่งใช้พลัง หมดไปเมื่อเช้านี่เอง
เฮ้ยอ่ะ
อ่ะไอ้ หัวหน้า หัวหน้า ทีมไลนิ่งร่วงแล้ว
เราถูกมันเล่นงานแล้วค่ะ
อะไรนะ
หัวหน้าคาจิโอตอบด้วยค่ะ
องค์วาระกับคิตาดะรอดมาได้ค่ะ
คาจิโอล่ะ
ไม่มีสัญญาณตอบค่ะ
ต้องทำอะไรสักอย่างนะเพื่อหยุดมันให้ได้
ครับ
ยิงเลย
เอ้ย
โอ้
ทีลุส
ทีรุสมันตายไปพร้อมกับมิสไซล์ทลายใต้ดินแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นไปได้ยังไง
สัตว์ประหลาดตัวนี้ ทำไมมันถึง ควรจะเป็นหน้าที่ของมันเลย หน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในดาวนี้ ที่มอบหมายให้มัน ปรากฏตัวขึ้นมาต้องมีสาเหตุ
ไอ้นกประหลอดโอ้ยเยอะจัง
สัตว์ประหลาดนั่นมัน
อาศัยอยู่บนโลกนี้
ทำไมนายถึง ต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดด้วย
เพราะผมมีสิ่งหนึ่ง ที่ต้องปกป้องเหมือนกัน
การ
จะกินไอ้นกประหลอดหัวโขนหน่อยงับเลยนี่เฮ้ยตายแล้ว โอ้ยอะไรติดเลย โอ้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 อย่าอย่าเล่น โอ้โอ้ร้อนโอ้ยโอ้ไอ้นกนี่มันลาย โอ้ อ่า อ่า
สัตว์ประหลาดมันทำถึงขนาดนั้น เพื่อจะปกป้องอะไร
เออดีใจ เออ เออดีฮ่าฮ่า
แปลงร่างสุดหล่อ
โอ๊ย แสบตา
อุลตร้าแมนไกย่า
ไก่ย่างเหรอ
ไกย่า
ชอบกิน
มา ดูถูกเหรอเจ้า
อ่ะไม่โดน อาจารย์ อาเจ็บฮึบ
โอ้ เฮ้ย
หลบ
เจ้าโอ้
สวน อาเจ็บเตะ
โอ้
ไว้ ฮะ
มา
นั่นนั่น
เฮ้ย
โอ๊ย
เจ้า
โอ๊ย โอ๊ยนี่นะ
โอ้
เอ๊ะจังหวะสอง อา เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
ย่า
เฮ้ย รวมพลัง
โอ้ยเราก็มี สร้างพลัง ดูดพลังปล่อย พลังแกเองอะ
โอ้
นี่นะ
โอ้โห
กามุ
โอ้
มันกำลังจะเล่นงานนายแล้วระวังตัวด้วย
อ่าแล้ว สบายนี่นะ
โอ้ย
ยั่ว ขวางทางนี้นะ
สัตว์ประหลาดนั่น
ตัวจริงอยู่นี่ โอ้ยไอ้นกประหลอด
อยู่ดีนะ
ตายแล้วแต่
เจ้านั่นมัน
อย่าให้ความพยายามมันสูญเปล่า ยิงเลย
ยิง
อุ้ยนี่แหละยิง
โอ้ย เครื่องขัดข้อง
อย่าเพิ่งท้อ
โอ้ย
ซิงเกอร์ดีหรือเปล่านั่นใคร
ผมฮิรางิจากกองกำลังอากาศแปซิฟิก จะช่วยอีกแรง
ผู้การฮิรางิ
โอ้ย
เครื่องติดแล้วครับ
ดีแล้ว งั้นยิงที่หัวมันเลย
รับทราบ
ยิงกระสุน missile เดี๋ยวนี้แล้ว
ย่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ลุกขึ้นสิ สู้ต่อสิ กามุ ลุกขึ้นมาสิ ไกย่า
มา เฮ้ย
ดูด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 
โย่
โย่ เข้ามาเยอะๆหน่อย
มันกำลังดูดพลังของไกย่าแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
ดูดมากเกินไปท้องแตกมันชูชก
สติงเกอร์ ได้โอกาสแล้วโจมตีที่หน้าอกมันเลย
รับทราบ ยิงกระสุนทั้งหมดด่วน
ได้เลย
โอ๊ย อา
ตอนนี้ล่ะจัดการเลยไก่ย่า
รวมพลังจักรวาล อุลตราไกย่าพิฆาต
โอ๊ย โอ๊ย ลาก่อน
อ้าวเฝ้าดูอยู่นานโห
คนอย่างฉันน่ะ ไม่ยอมตาย ง่ายๆหรอกนะเฮ้ย
ทำความเคารพเพื่อนนักรบ ผู้กล้า
ผู้ที่อาศัยอยู่บนโลกทั้งหลาย เวลานั้น กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วล่ะ